เขี้ยวเสือตอนที่32เสือรู้ดีว่ามาตรการความปลอดภัยโรงแรมของเขาที่เปิดใหม่มันยังไม่ดีพอ เขาจึงอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้กับพลวัต เมื่อเขาต้องการจะพาแสนดีกลับ เขาก็ยินดี เขี้ยวก็ดูเหมือนจะเห็นด้วย ตอนนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงแสนดีอีกแล้ว อยู่กับพลวัตปลอดภัยที่สุด เพราะมันไม่แน่ ว่าสมพรพ่อเลี้ยงจะย้อนกลับมา เล่นงานอีกก็ได้ เขี้ยว ระวังตัวด้วยนะ พ่อเลี้ยงคงไม่เลิกลาง่ายๆแน่ ไม่ต้องห่วงสล็อกหน้า ฉันอยู่กับเสือ มันก็จริงอ่ะ เมื่อแสนดีบอกลาเขี้ยวแล้วพลวัตก็ประคองแสนดีขึ้นรถ พอขึ้นรถได้เขาก็สั่งคนด้วยเสียงห้วนๆ ให้ออกรถ พลวัต เขาไม่รีรอที่จะพาแสนดีไปจากที่นี่ เขาไม่ได้กลัวใครย้อนกลับมาจับแสนดีอีก เพราะมีเขา เขาจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น แต่เขากลัวคนอื่นมากกว่า เช่นกันกวี ที่มาเตาะแฟนเขาต่อหน้าต่อตา ถ้าเขาไม่ทำอะไร แล้วปล่อยให้แสนอยู่ที่นี่ก็พ่อพระเกินไปแล้ว ไม่มีทางเด็ดขาด พลวัต ทำไมถึงหน้างอขนาดนี้ โกรธอะไรหรือเปล่า ไม่ได้โกรธ แล้ว ทำไมไม่ให้ฉันได้บอกใครหรือลาเพื่อนเลยล่ะ จะลาใคร หรืออยากลา ไอ้กันกวี ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย จริงๆแล้วทุกคน ก็ เป็นห่วงฉัน ฉันจะไปไหนทั้งที ก็ควรบอกกล่าวกันบ้างไม่จำเป็นเดี๋ยวเขี้ยวก็บอกเอง ตอนนี้แสนดีมีเจ้าของแล้วคือฉัน หรือจะเถียง ก็ไม่เถียงหรอก เพียงแต่ว่า ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเหมือนคนเห็นแก่ตัวทั้งที่โนอาก็บาดเจ็บเพราะฉันน่ะ เรื่องนั้นน่ะฉันจะจัดการเองอย่าคิดมากเลยนะ ขอแค่อย่างเดียวให้อยู่ห่างๆกันกวีไว้ก็พอ พี่กันเขาคงไม่ได้ชอบฉันหรอก อย่าคิดมากเลยนะ ทำไม จะบอกว่ามองไม่ออกอย่างนั้นสิ คือ มองไม่ออกก็บ้าแล้ว แสดงออกอย่างเห็นได้ชัดขนาดนั้น เป็นใครจะมองไม่ออกบ้าง แต่ก็ดีแล้วแหละ เพราะเขาไม่อยากให้พลวัต มีเรื่องกับกันกวี แล้วพลวัตก็ใจเย็นมากแล้วแถมดีแสนดีอีกจะช่วยหางานให้กับโนอาแล้วก็PM ได้เพิ่มขึ้น เพราะเขามีธุรกิจตั้งมากมาย รวมถึงหุ้นส่วนกับธุรกิจอื่นๆอีก ไม่รู้ว่าจะขอบคุณเขายังไง แถมยังตอนนี้มีเขา ที่ช่วยชีวิตเอาไว้ ไม่งั้นเขาคงตายทั้งเป็น ชีวิตนี้จะเป็นของใครได้ นอกจาก เขาจะมอบให้กับพลวัต ส่วนกันกวีที่เพิ่งรู้ว่าแสนดีไปกับพลวัตแล้วไปโดยที่ไม่บอกเขาในคืนนั้นซะด้วย เขาหงุดหงิด แม้แต่น้องชาย ก็ยังไม่เห็นว่าเขาสำคัญ อะไรกันแกเป็นไรเนี่ยกัน ฉันก็แค่ อยากไปส่งแสนดี ไปส่งเพื่ออะไร ไม่ต้องหรอกคุณพลวัตกับแสนดีเขาเป็นแฟนกันให้แฟนกันเขาดูแลเถอะ อะไรนะเป็นแฟนอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้แกเอาอะไรมาพูด เอาอะไรมาพูด ก็เรื่องจริงไงที่เอามาพูด นี่แกรู้มาจากใคร จากแสนดีเองเหรอ ไม่ใช่หรอกจากพลวัต แล้วจะเชื่อเขาได้แค่ไหนก็อาจจะโกหกก็ได้ ไม่มีทางหรอก เห็นเขี้ยวก็บอกว่าแสนดีก็ว่าอย่างนั้น เป็นไปไม่ได้ ทำไมแสนดีถึงไม่พูดถึง แล้วแสนดีทำไมต้องบอกแกด้วยวะ เสือ ความจริงเขาควรพูดว่าเขาชอบแสนดีมาตั้งนานแล้วไม่ควรเก็บมันไว้ ควรจะบอกแสนดีเสียด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ ถึงบอกเสือไปมันก็ไม่ช่วยอะไร เมื่อเสือรู้ว่า พี่ชายตัวเองชอบแสนดี ไม่น่าล่ะทุกครั้งพี่ชายของเขาจะถามถึงแต่เรื่องของแสนดีตลอดซึ่งเขาไม่ได้เอะใจ เสือ คราวนี้ฉันคงต้องอกหักซะแล้วอ่ะ ยิ่งแกพูดด้วย ว่าแสนดีบอกเขี้ยว ว่ารักเจ้านั่น ฉันคงหมดหวัง เอาหน้า คนอย่างแก คงหาคนที่รักได้ไม่ยากหรอก เฮ้ ให้ฉัน ลองเปิดใจให้คนอื่นหรอ นั่นแหละสิ่งที่ควรทำ เสือปลอบใจพี่ชายได้แค่นี้จริงๆ PM ที่แอบฟังสองพี่น้องคุยกัน ถึงกับตาแดงๆ เขารู้มาตลอด แต่กันกวีก็รักแสนดีคนเดียวจนไม่อาจเปิดใจให้ใครได้ รู้ว่าเขาห่วงใยแสนดีขนาดไหน ถึงเขาจะตามมาแค่บอกว่าไม่เป็นอะไร กันกวี ก็ไม่ได้สนใจเขาอีก จะน้อยใจอะไรล่ะ ไม่ได้เป็นอะไรกัน มีแต่เขาที่คิดไปคนเดียว แล้วเขาก็ไม่มีทีท่า ว่าสนใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มีแต่เขาที่คิดเองเออเองทั้งนั้น โนอามองเพื่อนที่นั่งซึมๆ ทำท่าเหมือนจะร้องไห้แลไม่ร้องไห้แล แกเป็นอะไรพีเอ็มออกไปข้างนอกแป๊บเดียวไหนว่าจะไปหาพี่การไง ฉันเลิกแล้ว ฉันเลิกแล้วว่ะฉันถอดใจ แกเป็นอะไรของแก แกมันนักสู้นะเว้ย ทำไมพี่การเขาทำอะไรแกหรอแกถึงได้ถอดใจ คนไม่รักก็คือไม่รักเว้ย โอ้โห จะมาเป็นเพลงพอเลย อย่าบอกนะเว้ย เปล่าฉันพูดจริงว่ะ เอาเถอะนะถ้าไม่มีใครรักแกฉันนี่ไงรักแก ต่อให้วันข้างหน้า แกไม่มีคู่ หรือว่าไม่ได้แต่งงานไม่มีคนรัก ฉันนี่แหละจะเป็นคนรักให้กับแกเอง จริงเหรอแก นี่แกจะเสียสละ มาเป็นผัวฉันเหรอ ฉันว่าผัดกันดีกว่านะ อิโนอานี่แกพูดจริงหรือเปล่า ถ้าถึงตอนนั้นจริงๆอ่ะ แกไม่มีใครจะไม่มีใคร ฉันว่า เราก็ต้องทดลองดูอ่ะ จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราลองกันมา เอาแค่ขำๆก็พอไม่ต้องจริงจังโว้ย ก็ได้ซ้อมเป็นแฟน อนุญาต อย่างนั้นเริ่มเรื่องด้วยการดูแลแกเลยนะ ฉันบอกก่อนนะเว้ย ว่าฉันดูแลแบบ hardcore APM ฉันป่วย แกจะมา hardcore อะไร เออก็ได้วะ สองคนแค่คิดเล่นๆ ตามภาษาเพื่อนสนิทที่สนิทกันมากๆไม่มีวันที่จะรักกันแบบคู่รักได้ ทำให้มากิที่กำลังยกอาหารมาให้กับโนอาเห็นว่าทั้งคู่กอดกัน อาหารในมือของมากิ วางบนโต๊ะจนเกิดเสียงดังทำให้คนทั้งคู่หันมาเพราะไม่ได้สนใจผู้ที่เดินเข้ามาใหม่ คุณมากิ ฉันขอโทษนะ พอดีฉันวางแรงไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ ถ้างั้นเดี๋ยวพีเอ็มจะป้อนโนอาเองนะครับ กินเองไม่ได้เหรอเป็นง่อยหรือไง ฮะ อ๋อฉันหมายถึงว่า เพื่อนเราอ่ะควรกินเองจะดีกว่าไม่ใช่ให้เพื่อนคอยป้อนอยู่อย่างนี้ ไม่ได้เจ็บอะไรมากไม่ใช่เหรอ พีเอ็มหันมองมากี่ทีโนอาที สองคน จ้องตากันโอ้พระเจ้าหวังว่าคงไม่มีเรื่องไอ้โนอามันไม่เคยมีท่าทีอย่างนี้มันไม่เคยเสียมารยาทกับใคร แต่คำพูดของมากิ มันก็กวนบาทาอยู่ไม่น้อยแต่ละคำที่พูดออกมา แม้แต่เขาฟังยังไม่พอใจเลยแล้วคนที่ถูกว่าอย่างโนอามันคงจะยิ้มหรอก คนไม่มีเพื่อน อย่างคนแถวนี้คงไม่เข้าใจหรอกว่าการที่มีเพื่อนสนิทที่รักกันมากๆคอยดูแลกัน มันดีขนาดไหน ใครว่าฉันไม่มี คือว่าอย่าเถียงกันดีกว่านะครับขอบคุณคุณมากิมากนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เรื่องเกิดในโรงแรมของฉันฉันก็มีส่วนต้องรับผิดชอบ ฉันไปดีกว่านะไม่รบกวนละ มากิพูดแล้วก็ไป โนอาถึงกับมองตาม คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิดเหรอ จะว่าใครยังไงก็ได้ แต่พีเอ็มกับค้านว่าโนอาคิดมากไป มากิคงไม่มีเจตนาอย่างนั้นไม่อย่างนั้นคงไม่ยกอาหารเข้ามาให้เอง แต่ดูเหมือนว่าโนอาไม่ได้คิดแบบเดียวกัน ส่วนเสือ ก็ต้องการคุยกับเพื่อน เรื่องมาตรการความปลอดภัยของโรงแรม รอยลักษณ์ ก็มารออยู่แล้วก็เหลือมากิที่เดินหน้ามุยเข้ามา เสือ มองไปที่รินทิพย์ ที่เดินตามมากิ เข้ามาด้วย เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะนี่คือกลุ่มเพื่อนเธอคงแค่เดินตามมากิมา มีอะไรเหรอเสือ มาตรการความปลอดภัยของเรามันน้อยมาก ฉันว่า โรงแรมของเราควรมีมาตรการให้มากกว่านี้ ทั้งสามคนเห็นตรงกันเพราะโรงแรมใหม่อาจจะมีบ้างเรื่องความปลอดภัย เดี๋ยวเรื่อง บังเอิญเกิดกับคนใกล้ตัวซะนี่ และยิ่งทำไปกว่านั้น เกิดทำให้ใคร ต้องเป็นอันตราย ลินทิพย์ที่นั่งฟัง เธอคิดว่าสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ไม่มีเหตุผล ความจริง คนพวกนี้อาจจะมีเรื่องกันมาก่อนก็ได้ แต่แค่ ตามมาแล้วมาก่อเรื่องที่นี่ ทำให้มากิ ค่อนข้างโกรธ นายมาโกรธฉันทำไม ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าเรื่องนี้มันเป็นความรับผิดชอบของโรงแรม ดีนะว่าแสนดีเขาไม่เอาเรื่องทางโรงแรม เหรอ คราวที่แล้ว นายก็ออกหน้าแทนแสนดี คราวนี้ก็อีกอ่ะ มันไม่ใช่แสนดีคนเดียวที่เจ็บตัวโนอาก็เหมือนกัน โอ๊ย คนพวกนั้น ก็อย่างที่ฉันว่าอาจจะมีเรื่องกันมาก่อนก็ได้ ให้เงินไปก็จบแล้ว ทำไม ต้องทำให้ยุ่งยากด้วยอ่ะ แล้วเรื่องมันก็คงไม่เกิดขึ้นอีกหรอก แล้วถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วคนคนนั้นเป็นเธอที่ถูกทำร้ายล่ะเดนทิพย์ นายจะเกินไปแล้วนะมากิ ฉันก็แค่หวังดีกับพวกนายทำไมพวกนายไม่เห็นความหวังดีของฉัน ได้ อย่างนั้นฉันไปก็ได้เมื่อพวกนายไม่เห็นความสำคัญ ดินทิพย์โกรธมากและลุกขึ้นเดินออกจากห้องไป รอยลัก ถึงกับ มองตามเฮ้ยเอาไงดีลินทิพย์ยิ่งใจร้อนอยู่ด้วย เดี๋ยวขับรถเร็วขึ้นมา มันจะแย่ ถ้าแกห่วงนะก็ตามไปสิวะ ไม่ดีกว่า ไอ้ห่วงมันก็ห่วงอยู่หรอกแต่ว่าเธอจะมาลงที่ฉันคนเดียวนะสิ รอยรักรู้ดีว่าถ้าลินทิพย์โกรธมันจะเป็นยังไง เธอคงเหวี่ยงใส่คนที่อยู่ใกล้ตัว เสือมองมากิอย่างแปลกใจ มากิพูดแรงเกินไป กับลินทิพย์ ถึงจะพูดถูกก็ตาม ทำให้เขาเตือนเพื่อนมากิรู้ดีว่าเขาพูดแรงกับเธอ และไม่ใช่ครั้งแรก เป็นเพราะคนคนเดียว ที่ทำให้เขา รู้สึกไม่ดี ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ทั้งหมดก็เป็นเพราะโนอา หลังจากวันนั้นแค่วันเดียวทุกคนก็พากันกลับยกเว้นมากิกับรอยรักที่ยังอยู่ที่โรงแรม กับเรื่องมาตรการความปลอดภัย เสือพาเขี้ยวและเพื่อนๆ กลับมาที่บ้าน โนอายังคงเจ็บอยู่เสือต้องการให้โนอาอยู่ในความดูแลของเขา รวมถึง PM แต่เหตุผลหลักๆเลยก็คือความปลอดภัยของเขี้ยวเพราะอยากให้เขี้ยวอยู่ที่นี่ต่างหากเพราะไม่รู้ว่า สมพรพ่อเลี้ยงจะทำอะไรเขี้ยวบ้าง พอเขี้ยว ก็เล่นงานเขาจนหนัก ถ้าไม่แค้นนี่ก็คือแปลก และไหนจะถูกโจมตีทั้งด้านโซเชียลอีก รวมถึงธุรกิจของเขาก็คงไปต่อไม่ได้คงไม่มีใคร อยากคบหาหรือร่วมลงทุนกับเขาเมื่อเห็นว่าเขาเป็นคนยังไง เขี้ยวกลับมาที่ห้องเห็นว่าเสือ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยพอดี เขี้ยวนั่งลงข้างๆเขา ไม่อาบน้ำเหรอ อาบสิ ขอบใจนายมากนะทุกเรื่องเลย ไม่เป็นไร เราก็เหมือนคนคนเดียวกันแล้วเรื่องของเขี้ยว ก็เหมือนเรื่องของฉัน นายนี่ดีกว่าที่ฉันคิดนะ ก็ดีทุกเรื่องแหละ เจอครั้งแรกไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย นั่นเป็นครั้งแรก ครั้งต่อๆไปฉันจะทำให้มันยิ่งยิ่งดีขึ้นเลย ฉันรู้ ฉันคิดไม่ผิดเลยอ่ะที่ฉันน่ะต้องจับนาย จะจับใครทั้งทีน่ะไม่ต้องแผนสูงขนาดนั้นหรอก กลัวจะเสียฟอร์มไม่เข้าท่า ไม่เข้าท่าไงอ่ะ ฉันก็ได้นายมาแล้วเนี่ย แน่นอนได้ไปหมดแล้วนี่ทั้งตัวฉัน น่ะเสียความบริสุทธิ์ไปแล้ว อย่างนายเนี่ยเหรอจะถนอมความบริสุทธิ์มาถึงฉันน่ะ มันก็ต้องมีบ้างนะ ผู้ชายอ่ะแล้วฉันผู้ชายไหมล่ะ คือไม่เอาละเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าไม่งั้นน่ะทะเลาะกันตาย เสือ อะไรอีก พูดอย่างนี้มีอะไรจะขอหรือเปล่าเนี่ย คือว่าฉันอยากจะกลับไปทำงานน่ะ แต่เรายังไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะ ไปโรงแรมก็เกิดเรื่อง ฉันขอโทษนะ เรื่องมันเกิดเพราะฉันกับแสนดีแท้ๆไม่เอาน่า อย่าโทษตัวเองหรือว่าใครเลย ฉันแค่อยากจะอยู่กับเขี้ยวเฉยๆอะ แต่ฉันก็ต้อง หาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองนะ ก็ฉันบอกว่าฉันเลี้ยง แต่อยากใช้เงินของตัวเองนี่ ได้ ถ้างั้นก็ตามใจ งอนหรือเปล่าเนี่ยไม่งอนหรอก ใครจะงอนลงเมื่อเขี้ยวหอมแก้มเขาพอใจ ใครจะโกรธลงพอรู้ว่าเขี้ยว เจออะไรมาบ้าง กลับสงสารซะด้วยซ้ำและก่อนหน้าเขี้ยว จะมาเจอเขา เขี้ยวถูกทำร้ายยังไง เขาไม่อยากจะคิดเลย นายเป็นอะไร เขี้ยว ต่อไปฉันจะดูแลเขี้ยว ให้ดีที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้เลย พูดอย่างนี้มาทำให้ฉันซึ้งอะสิ ไม่ซึ้งหรอก ไม่ซึ้งก็ไม่เป็นไรฉันทำได้จริงๆนะ มีแต่เขี้ยวแหละที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือเลย ก็รอให้เราแต่งงานกันก่อนสิ ตอนนั้นอ่ะฉันจะได้มีสิทธิ์ใช้เงินของนาย คอยดู จะใช้จนนายหาเงินให้ฉันไม่ทันเลยแหละ ก็ได้นะ เพราะฉันเนี่ยหาเงินเก่ง น่ารักที่สุด เขี้ยวจูบเสือเป็นรางวัลอีกที แต่เสือไม่พอใจหรอก แค่นี้มันจะไปพอใจอะไร และเสือก็จับเขี้ยวปั้ม ปั้มจริงๆ พอเขี้ยวไม่ยอม นี่คือไม้เด็ด ของเขี้ยวเพื่อเพิ่มความเร้าใจให้กับ บทรักบนเตียงของเขา แล้วมันก็ได้ผล เสือที่เหมือนกับจะคลั่ง ตอนนี้กำลังขย้ำเขา แบบจุกๆ จุกแบบร้องไม่ออกเลยทีเดียว กว่าจะเสร็จภารกิจ เขี้ยวก็เกือบแย่ เสือก็หมดแรง แต่ มันไม่ใช่ จะหมดรักหรอก พอเสือเองก็ยังกอดเขาอยู่ มือก็ลูบไล้ไปตามร่างกาย พอแล้ว นี่นายจะเอาอีกเหรอ เท่าอีกก็ไหวนะ ขออีกสัก5 นาที พักอะ เชอะ ไม่ไหว ไม่พร้อมก็อย่าฝืนเลย เดี๋ยวก็จะเดี้ยงซะก่อน คนอย่างเสือไม่เดี้ยงง่ายๆหรอก แต่กลัวเมียจะแย่เท่านั้นแหละ ฉันเหรอ สู้ตาย เสือหมั่นเขี้ยว งับเข้าที่ปาก ปากน้อยๆช่างเจรจา เก่งไปซะทุกอย่าง รวมถึงหยุมหัวผัวเนี่ย อันเนี้ยคือเก่งมาก เก่งจนเขาต้องยอม ไม่เคยเลยที่เขาจะชนะ